เลาะไปนี่เรื่อยๆก็สิบ้านหน้าหอยพี่น้องเอ้ย กายนี้ไปประมาณสองลักบ่ ประมาณนี้แหละลักหนึ่งสองลัก สิเป็นบ้านนาหอย ป้าคือสิหนาวเนาะ นั่งพิงแดดคักเนาะ <laughs> โอ้แถวนี้ยังตำเข้าอยู่เลยพี่น้อง บางครอบครัวก็ตำเข้า อืม โอ้หมู่บ้านคัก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 บรรยากาศคักหลายพี่น้องเอ้ย โรงเรียนประถมสมบูรณ์ ผาด่าง โอ้ อ๋อ จีมะโบบ โอ้เผามะโบบมาหอมคักเลยเผาเนาะ จำแจ่วบ่ะ จีมักสลี่พี่น้องบ้าหอมคักแล้วนี่ สวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิดีโอของบ่าว rad คนเดินทางพี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ภายในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนมักเดินทางวันนี้บ่าว rad พาพี่พาน้องมาชมวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าบรู อยู่ที่หมู่บ้านแก้งเกิกเมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านกะตรงไปทางหน้านี่แหละประมาณหนึ่ง สอง สามกิโลเมตรประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่เรียบตามตีนภูตีนผาเนาะพี่น้องเนาะ ตามตีนภูตีนผาตามตีนดงนี่แหละ ไปนี่น่าจะประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ่ฮอดดอกสอง สามประมาณหนึ่งกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปติดตามมาชมบรรยากาศพร้อมกันเลยเนาะ adventure หรือว่าติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าว rad ไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเส้นทางดินแดงเนาะ ไปลุยนำกันเลยบัดนี้ ส่งไปตาม่วนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านเลียบตามตีนภูตีนผา ไฟฟ้านี่เข้ามาถึงแล้วพี่น้อง ระบบโรงเรียนนี่มีฮอดมัธยม เดี๋ยวว่ารับสิพาพี่น้องเลาะๆไป โอ้ผู้สาว ผู้สาวเผ่าบรูไปอย่างเด้ สะพายธงกระต่ายอยู่เข้าป่าหาหน่อไม้บ่ เดี๋ยวเลาะไปทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าแยกเลี้ยวขวานี่ จะน้อยก่อน ປະຊາຊົນແຖວໝູ່ບ້ານນີ້ສ່ວນໃຫຍ່ໜ້າຈະເຮັດນາພີ່ນ້ອງແຖวนี้ ເພາະວ່າມັนເປັນເຂດທີ່ວ່າ มีບ່ອນທຳການຜະລິດ ບ່ອນການປູກข้าวหลายเด้เขตนี้ ตามไปศึกษาข้อมูลในอันนั้นเนาะในวารสาร เลาะไปนี่เรื่อยๆก็สิบ้านหน้าหอยหน่อยกายนี้ไปประมาณสองลักบ่ประมาณนี้แหละลักหนึ่งสองลักนี่สิเป็นบ้านหน้าหอยป้าคือสิหนาวเนาะนั่งพิงแดดคักเนาะ <laughs> โอ้แถวนี้ยังตำข้าวอยู่เลยพี่น้อง บางครอบครัวก็ตำข้าวอืมโอ้หมู่บ้านคัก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 บรรยากาศคักหลายพี่น้องเอ้ยโรงเรียนประถมสมบูรณ์ผาด่าง บ้านแก้งเกิก เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตโรงเรียนประถมเข้าไปนี่เนาะพี่น้อง นี่ป้ายโรงเรียน สุดแล้วบ่หมู่บ้านเลยเบิ่งเลาะๆพุ่นนั่นภาพบรรยากาศเขาเจ้าอันใส่น้ำเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจอดรถบนห่มก่อนพี่น้อง โอ้ดังไฟควันกุ้มกุ้มมันสิหนาวป้าเพิ่นตัดกกมะขามเฮ็ดหยังนี่ใหญ่คักเลยกกมะขามก็อ๋อตอตักน้ำบ่เย็ดเด้อบ่เลิกบ่เลิกบ่โอ๊ยอ้อเลิกเนาะโอ้ตกจากแมทเด้นี่เด้มีเป็นมักลอแบบนี้เลยเนาะดึงอยู่สุดแล้ว มันมีมักลอเลยนี่ ง่ายอยู่ดึงขึ้นไปนี่ใครก็บ่มีเนาะใครก็บ่มีบ่มีมักล้อที่ฮอดแล้วบ่ขึ้นมาเออ เออเรามาให้ชนิดนะให้แล้วก็ห้าเมื่อเนาะตักอีกยังหลายเนาะยังหลายโคตรหลายกระตุกอยู่บ่ทันได้เต็ม <laughs> เปิ้นบ่มันเป็นหยังคือเปิ้นเออใบไม้ใบหยังตกเข้าเนาะโดยอืมไปทางใดนั่นมาแต่เฮ็ดน้ำลิ้นโอ้แล้วบ่สำเร็จแล้วบ่กำลังเนาะโดยไปบ้านนาหอยยังไกลบ่นาหอยประมาณจักลักไปนี่ใกล้ๆนี่รถบ่โดยอ๋อเดี๋ยวคำว่าท่านได้คำสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านนาหอยบ่อนเขาเจ้าปลูกมาเกียงหวานนะนะพี่น้องมาถ่ายเอางานเทศกาลมะเกียงหวานอยู่เมืองวิระบุรีในคลิปก่อนๆนะพี่น้องมาเกียงอยู่สวนอยู่เขตนาหอยแหละบอดเส้นทางสิไปทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ไปทางนี้แม่นบ่บ้านนาหอยอ่ะอืมเจ้ายังเข้าโรงเรียนบ่ล่ะบ่ได้เรียนละเช้าแล้วเนาะออกเลยออกไว้เก่งเนาะลาเนาะดึงนี่คือวิถีชีวิตในยามบ่ายสองโมงเด็กน้อยซำนี้เนาะต้องตักน้ำตักในพี่น้องเอ้ยซอยเวียกงานการบ้านซอยพ่อแม่พ่อแม่นี่น่าจะไปหาอยู่หากินตามป่าตามดงไปให้ไปสวนไปเวียกไปงานหาเงินหาคำส่วนลูกๆไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อแม่แบบนี้ละเฮ็ดงานการบ้านตักน้ำตักในเมื่อบ่บัดนี้ไกลบ่เฮือนนะเยิงบ่อู้อู้พุ่นเลยเลย โอ้โอ้เฮือนหลังนั้นว่าพ่อเฒ่าในแบกไม้อันนี้งามเลยไม้ไผ่เนาะตัดมาเฮ็ดหยังไม้เอามาเฮ็ดสภาเอาบ่อ้ายไม้ตัดมาสภาบ่เฮ็ดพะลานเฮือนบ่อ๋อโอ้คักเนาะเที่ยงคักเนาะบ้านเนาะกลางบ้านสารยังพอ
เลยตะ
เลยตกสารยังติบเข้าบ่
บอมัดหัว
มันหัวอ๋อมันหัวอยู่แถวนี้บ่ในมันหัวนี่
มัดหัวแบ
มันหัวเขาแบ
เออ
ว่าภาษาบลูนี่มันหัวในวันใด
จอโร
จอโลเนาะอ๋อจอโลมันหัวเนาะ
เออ เออ
โดยโดยยังผู้บางคนก็ยังตำเข้าเนาะบางครอบครัวเนาะ
ไม่ละ
โดยขอบใจขอบใจยังรอเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านอ่าเสียงเด็กกำลังสาดส่องเลยพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านเรียบตามตีนภูงามหลายทับเลหมู่บ้านงามคักพี่น้องเอ้ยเป็นตาน่าอยู่เนาะอ้ายเนาะยามนี่ม่วนๆ <laughs> นี่หกตำเข้าด้วยมือพี่น้องหกสี่ก็มีนี่ยามไฟฟ้าดับกับตำพี่น้องยามไฟฟ้ามาก็ใช้หกสี่เนาะเลาะมาเบิ่งทางนี้เข้าสู่หน้าแล้งแล้วตอนนี้ลมหนาวก็พัดมาบ่อยๆละพี่น้องเอ้ยเดือนธันวาเนาะกำลังจะส่งท้ายปีนี้สองพันยี่สิบสามกำลังจะหมดไปแล้วสองพันยี่สิบสี่กำลังจะก้าวเข้ามาพี่น้องเอ้ยบ้านแก้งเกิกเมืองวิระบุรีโอ้นี่กระปางระเบิดสมัยนั้นนี่นี่นะยังเสียบไว้อยู่พี่น้องเอ้ยกระปางระเบิดบอมบีนี่เขาเจ้ากำลังมาแต่ให้แต่สวนเนาะมาแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้ววันนี้เนาะ เต็มหมดแล้วไม่ได้สิกลับวันนี้ ลมแห้งอะไรพี่น้องไอ้ทัดทาดอยู่ลมนี่ แล้วแล้วบ่ แล้วละเออ อยู่ใช้เฮือนไกลบ่นาง ไปทางพุ่นนะ อยู่มาเฮือน โอ้เฮือน เบิ่งนำไปเบิ่งเลยพี่น้อง เฮือนอีลางลา อยู่ไกลปานใดเนาะ เฮ็ดนาบ่เฮ็ดไร่ส่วนหลายอยู่บ้านนี่ เฮ็ดไร่เนาะอ๋อคิดว่าเฮ็ดนา มันมีแต่ผู้เนาะส่วนหลายเนาะ อ้ากระปางระเบิดหลายเลยหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย แสดงว่าหมู่บ้านนี่ถูกโจมตีหนักหน่วงในสมัยนั้น สมัยสงครามหั่น จังมีกระปางระเบิดลงเรือหลาย อันนี้เรือเก็บไปขายเด้อนี่นะเรือจากเขาขายเด้อพี่น้อง คันบ่ขายไปเล็กเศษแฮ่งสิหลายกว่านี้ เออเฮือนหลังนี้เนาะเฮือนอีลาวนี่ ไก่เนาะ อืม เบิ่งลูกสาวเจ้าไปตักน้ำ <laughs> เห็นเพิ่นหิ้วมาแต่บักไก่นำมาเบิ่งว่าเฮือนอยู่ไสวะ อันนี้ท่อน้ำมาใช้ตัวนี้นะท่อน้อยๆนี่แม่
น้ำทางหั่นนะตามนะลูกเอ้ย
เออน้ำลิ้นนั้น
น้ำหันมาไม่ ตัก
อู้กงมะพร้าวสูงคักเลยเนาะ อู้สุดยอดเลย ดกๆเนาะ ดกคักกันเลย หนาวบ่แม่สะแงดบ่สะแงดลือเนาะจี้ยังแม่นะ
เนี่ยมาโบบว่า
จี้มาโบบโอ้เผามาโบบบ้าหอมคักเลยเผาเนาะจำแจ่วบ้าบัวสองมากโดย อากาศเย็นๆเนาะลมว่อยๆ <laughs> จี้มาบวบหอมห่วยคักนะหอมคักนะลมแห้งเลยอู้ทาทาดเด้อโดยปู้เราเข้าแม่บ่นี่นะป้าพี่น้องเอ้ยเอาเข้าหลานเนาะสองสี่สี่ด้านกระปางระเบิดเบิดได้เพิ่นเฮ็ดนี่นะเออเอาเอาไม้นั้นทามเนาะอย่ามันหักนำเพื่อเสริมความแข็งแรงพี่น้องแม่เฒ่านี่มาแต่ไสเนาะแม่เฒ่านี่สะพายอันนี้ถ้าเขตเมืองนอกกับเมืองพีนนั่นคือชมห้วยๆนะเราเข้าอันตั้งตั้งห่างนะตั้งห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองสามร้อยเมตร สี่ห้าร้อยเมตรพุ่นแหละบางบ่อนก็ห่างเป็นเจ็ดแปดร้อยเมตร เป็นหนึ่งกิโลเมตร ก็ตั้งห่าง อันนี้น่าจะแม่นเฮ็ดกระเทิบบ่อนสำหรับงัวเขานอนยามฝนนั้น บรรยากาศภายในหมู่บ้านเขตนี้นี่กวมรวมถึงอิทธิพลของเมืองทองคำพี่น้อง แล้วก็ประชาชนภายในหมู่บ้านนี่ชายหนุ่มชายฉกรรจ์เนาะจะได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองทองคำแล้วแล้วก็มีรายรับค่อนข้างสูงได้ <coughs> แถวนี้ยังตำข้าวเนาะสบายดีบันชวนเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> นั่งลิ้นบ่กินข้าวจะโดยเนาะโดยโดยเอาเลยเชิญแซ่บจ่าเอ็มเอ็มเด้อ <laughs> โดยโดยโดย <laughs> โดยโดยโดย
ทำในห้าง
ยังตำเขาฮะ
ในห้าง
เป็นไม่ห้างบ่โดย โอ้เพิ่นเอาผ้ายางในมุ้งหลังคาเฮือนเพิ่นผ้ายางนี่คักอะไรผ้ายางในมุ้งเนาะพาพี่พาน้องเลาะมาทางนี้เนาะวิถีชีวิตในยามบ่าย อยู่ที่หมู่บ้านแก้งเกิกแห่งนี้น้องเอ้ยโอ้เสียงไก่ขันเซลๆบางครอบครัวก็มีรายรับดีเนาะสังเกตว่าเฮือนเพิ่นในหลังใหญ่ เป็นหลังก่อด้วยปูน หน้าบ้านของเฮือนหลังนี้มีกกมะพร้าวเลยพี่น้องเนี่ยกกมะพร้าวแล้วก็มีครกตำข้าวนี่ครกตำข้าวด้วยมือแล้วก็มีเตียงมีโต๊ะมีกกมะม่วงมามีโอ้บรรยากาศดีพบเจนคักขนาดแล้วแบบนี้ ไฟฟ้าในลงมาฮอดมาถึงละสังเกตเห็น แต่ว่าบางครอบครัวก็ยังบ่ได้เนาะบางครอบครัวยังบ่มีไฟเลยพี่น้องยาวไปตามทางนี่เลยเลียบตามตีนภูนี่พี่น้องหมู่บ้านก็ตามสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามวัยหนุ่มภายในบ้านนี่เขาเจ้าว่าอาชีพหลักๆอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน แล้วก็จำนวนหนึ่งก็ไปเป็นกรรมกร กรรมกรหรือว่าพนักงานโรงงานเมืองทองคำตั้งอยู่เทิงโนนภูนี่เป็นภูนิดหนึ่งแถวนี้เราสังเกตเห็นว่ามีภูเขาล้อมรอบเลยนะพี่น้องเอ้ยกินเมี่ยงบ่เมี่ยงยังเมี่ยงงอกกระถินบ่อ้าโธ่เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> โอ้บรรยากาศ คือแต้มแก้มแดงเด็กน้อยอะเออบ่คือแต้มมันแต้มมันมีความหมายบ่แต้มเออหน้าผากกับแต้มเนาะยานแล้วหน้าเนี่ยจุแลเปิดเนี่ย
อันป้าโอเคโรงเรียน
เออไปโรงเรียน
ไปชุมชลา
เออมีสุขศาลาบ่อยู่ในอ่ะ
เออชุมชลาอะไร
อืม
คือกัน
โดยโดยโดยบ้านห้วยหอยประมาณจักลักบ้านห้วยหอยนี่
ช่องละ
สองลักเนาะเออจะฮอดแล้วเนาะชวนมาเก้งฮอดชวนมาเก้งก่อนบ่จะฮอดบ้านน่ะ
เออฮอดชวนมาเก่งก่อน
จากบ้านฮอดบ้านเขาเนาะโดยอืมอันนี้กระบังอย่างนี้บ่แม่นกระบังบ่นิ่นนะบ่เนี่ย
กระบังอันนั้นกระบังฟันนั่น
บ่นิ่นเนาะ
เออ
โอ้เฮ็ดอันน่ะบ่นิ่นแห้งต้องใส่กระบังในหลามแม่นบ่
เออ
หลามลาไปมาไปตากเนาะ
เออ
โดยโดย <laughs>
แกงจืดปลาแกงเชคเคียด
โดยอู้คกตำข้าวนี่พี่น้องซากกันยังอยู่หั่นแสดงว่าเพิ่นยังตำข้าวอยู่นะบางครอบครัวก็มีหงสีน้อยสีแล้วเดี๋ยวได้ยินเสียงหงสีน้อยท่าๆอยู่ทางลมบางครอบครัวก็ยังตำอยู่สบายดีบายนอเล่าเนาะ
ไปไหน
โดยไปหาอยู่ไสนี่ไกลบ่
แคมบ้านนี่
โดยอยู่แค่บ้านนี่โลดเนาะ <laughs> โดยโดยโดยแกงบ่นี่เฮ็ดจั่งใด
ต้ม
ต้มเนาะจับแจ่วบ่
นั่นแหละ
ต้มให้มันจืดๆเยืองน้ำออกแกงใส่กระดูกหมูกระดูกหยัง <laughs> มันจักส้มนิดนึงเนาะแกงใส่หวายให้มันคาความส้มเนาะมันจังคักโดยโดยเป็นนางแบบสไตล์นางหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เป็นหน่อนะ ขอบใจขอบใจ นี่พี่น้องสังเกตเห็นเสาเล้าเข้าเพิ่นเนาะ สี่เสาสี่ด้านเลยกระปังระเบิดบอมบี สมัยก่อน สงคราม เอามาเฮ็ดเสาเล้าเข้าแล้วก็ไม้ทามเพื่อความแข็งแกร่ง สบายดีพ่อต้มยังไงพ่อ
น้ำร้อน
ต้มน้ำร้อน
กินบ่ได้ เปื้อนน่ะต้มเอา
อ๋อโดยโดยต้องต้มคาเสือเนาะ โอ้กำลังจะเฮ็ดห้องน้ำใหม่เนาะนะเนาะของพ่อว่าหั่น ของพ่อว่าสิเฮ็ดห้องน้ำส้วมท้ายหั่น โดยโอ้มีแป้นปักใหญ่เนาะ โดย สิตั้งเฮือนใหม่แล้วต้มน้ำดื่มเนาะ อุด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 หมูหมูน้อย ชำนี้ได้ขายได้ตัวหนึงประมาณเท่าใดชำนี้พอ หมูน้อยนี่ ได้มาตัวละแสนชำนี้ บ่ได้เนาะ สามแสนบ่ชำนี้นะ ว้า <laughs> ตัวหนึงสามแสนกีบ
บ่มีหมู่เด้
โอ้ประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย เงินบาทประมาณห้าร้อยบาทสี่ร้อยปลายห้าร้อยบาทนี่แหละ โดย เงินเหรียญประมาณสิบสี่ สิบสี่ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ประมาณสิบสี่ดอลลาร์พี่น้อง จี้มักสลีพี่น้องว่าหอมคักแล้วนี่ มักสลีจี้
เออ
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้จบสิ้นเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องทุกคนเนาะ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย หรือว่าแสดงความคิดเห็นเนาะ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้บรัดเด้อติดตามรับชมจากภาคใดเมืองใดแขวงใดคอมเมนต์อยู่กองใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกันเมื่อทุกคนเนาะโชคมาร่ำรวยเงินคำ ปีใหม่กำลังจะมาฮอดแล้วปีเก่ากำลังจะเมิดนี่เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปอยู่ที่หมู่บ้าน ห้วยหอยเนาะห้วยหอยเอ้ยบ้านนาหอย เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยพี่น้อย ไปข้างหน้านี่แหละ มารับสีพาพี่น้อง เลาะไปเนาะ แล้วก็บักเทื่อสีพาแว่ ส้ม สวนมักเกียงหวาน ของเมืองวิระบุรีแหละแขวงสะหวันนะเขตนี่มีแต่จุดนี้จุดเดียวปลูกได้พี่น้องเอ้ย คลิปก่อนๆกับบาลาก็ได้มาถ่ายทำเอางานเทศกาลเนาะเขาเฮ็ด เทศกาล มักเกียงหวาน ของเมืองวิระบุรีนั่นแหละ ก็ได้โพสต์ลงไปเรียบร้อยเนาะเอาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดี